สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่Eynieอยู่นี่นะ ชีวิตคนไทยธรรมดา วันนี้เราจะพาลูกของเราไปเที่ยวที่Center Parcs Allgäu อยู่ในเขต ทวีปอยู่ในเขตของ บายัน เราจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 7 ชั่วโมงนะรวมพัก
ออกเดินทางได้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆหลังจากนี้เดินทางมาประมาณ 7 ชั่วโมง เราก็ใกล้จะถึงที่หมายแล้วอะเนาะตอนนี้บอกเลยว่าง่วงมาก
ค่ะ
เดี๋ยวเรา
ถึงแล้วก็ขอไปเล่น TikTok แป๊บนึงนะเพื่อนๆขาดไม่ได้เลย
โอ้ตอนนี้เราก็ได้กุญแจบ้านกันมาแล้ว ตอนนี้เราจะเข้าไปดูบ้านกัน So, eine Roomtour Center Parcs Allgäu Bayern. So, wir fangen mal an. Da geht denn erstmal den ganze. So, dann kommen wir mal rein. Das ist erstmal, ich glaube, es ist eine Küche. Kochinsel. Esstisch.
ขอโทษต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ต้องพูดเป็นภาษาเยอรมัน แต่เพื่อนๆก็น่าจะรู้ดีนะว่ามันคือห้องอะไรกันบ้าง
Wohnzimmer, eine Couch zum Sitzen. Ja. Da ist die Terrasse. Terrasse, genau. Zum Grillen, wieder schöne Wetter, ne?
คือโดยรวมแล้วอ่ะ park นะ
Erste Schlafzimmer Fernsehen.
น่าเที่ยวมากอ่ะ น่ามาพักมากเลยอ่ะ แล้วก็ที่เที่ยวแถวนี้ก็เยอะด้วย
Jetzt geht mal weiter.
ก็พากันมานะ ที่พักก็สะดวกสบายค่ะ
Direkt. Zweite Schlafzimmer. Das Eimer mit Bad, also Duschen mit WC, super. Und da auch noch eine Schlafzimmer.
Mit Kinderbett.
Schatzi, wo soll der Baby?
Hier ist auch noch eine Schlafzimmer. Insgesamt haben wir 4 Schlafzimmer für 8 Personen. Also für 8 Personen, ja. Das ist auch nochmal ein separates WC.
ส่วนห้องนี้เป็น ไฮไลท์
Und jetzt geht's zu unserer
ของบ้านของเราค่ะ VIP
Wellness Oase. Das ist eine Jacuzzi, Whirlpool und einer großen Infrarot-Sauna und eine Regendusche.
House
Cool. Und dann direkt
เราจะออกไปออกทัวร์ด้วย e-scooter กัน เอามาจากบ้าน เอาติดมาด้วย เดี๋ยวเราไปขับกันเล่นๆแถวนี้ดูซิว่ามันมีอะไรให้เราดูบ้าง วันนี้เอนี่ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเที่ยวไหนเราจะมาลงให้ดูกันต่อค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน